เวล100ได้ง่ายๆ ด้วยนินจา คัมภีร์ไร้อักษรจาก 35 ขึ้นสู่เลเวล100เลเวลแบบก้าวกระโดด สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่ ตัวช่วยสำคัญสำหรับคอเกมสายฟาร์ม UgPhone UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถเล่นปล่อยบอท auto farm ได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ และราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็นตัว GVIP ซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 2 บาทเท่านั้น แต่ตัว GVIP เขาจะมีประสิทธิภาพการใช้งานที่ดีมากยิ่งขึ้น ยังไงผมก็แนะนำให้ดาวน์โหลดมาใช้กันดูนะครับสำหรับ UgPhone ซึ่งเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะ เพื่อเอาส่วนลด 20 บาทต่อครั้ง คอเกมสายฟาร์มปล่อยบอทไม่ควรพลาด UgPhone ก่อนอื่นเราก็ไปทำการเปลี่ยนอาชีพนินจาก่อน หลังจากที่เราใช้ม้วนตำราแล้ว ก็จะสามารถสร้างคลาสอาชีพนินจาได้จากตรงนี้นะครับ สร้างได้เลย ก็จะเลือกผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะ และก็เข้าสู่โลกแห่งยุทธภพ แต่สล็อตตัวละครต้องว่างก่อนในการสร้างตัวละคร จากนั้นเราก็ไปเก็บเลเวลให้ถึงเลเวล 35 แต่เลเวลของนินจาง่ายอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราสามารถรับ buff EP เพิ่มขึ้นได้ ส่วนของอื่นๆเราก็ไม่ต้องสนใจ และเราก็มารับตรงนี้อีกนะครับคัมภีร์ไร้อักษร แต่จะใช้ได้หลังจากที่ตัวละครเลเวล 35 และเลือกฝ่ายเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเพื่อนๆก็จะได้เลเวล100แบบทันทีนะครับ ถ้าเรามีคัมภีร์นี้นะ พอเรามาถึง quest เลือกฝ่ายก็เลือกฝ่ายตามที่เราชอบได้เลยนะครับ แต่ส่วนตัวผมจะเลือกธรรมะแล้วกันนะ แล้วก็ทำ quest เปลี่ยนอาชีพให้เรียบร้อย แต่เวลาเปลี่ยนคลาสมุ่งสู่เลเวล100กดไปโลดเสร็จสิ้นภารกิจปั๊บ ตอนนี้คลาส2นะครับ และก็ถึงช่วงเวลาเลเวล100ด้วยปลายนิ้ว <laughs> เดี๋ยวดูก่อน <laughs> เราเก็บเลเวลกันมาตั้งนาน พวกในกดใบเปลี่ยนเลเวลนินจาแทบจะทั้งกระดาน นี่เลยครับ มากดจากเลเวล36 ขึ้นสู่เลเวล100โอ้โห เด้งไปเลยเลเวล100ครับ แพ็กเกจก็มีเด้งด้วย ถ้าอยากเติบโตก็มาจัดแพ็กเกจพวกนี้เพิ่มเติมได้ แพ็กเกจตั้งแต่เลเวล 80 90 แล้วก็แพ็กเกจเลเวล100 จัดอีกแพ็กเกจก็จะเด้งอีก จากที่เราเปลี่ยน 2 เนี่ยตัวละครก็จะถูกเปลี่ยนเป็นคลาส 4 ได้เลยนะครับ สามารถใส่อุปกรณ์คลาสที่ 4 แล้วขึ้นสู่บรรลุเซียนจากตรงนี้ได้เลยนะ ส่วนที่เหลือก็คือไปหาของเปลี่ยนคลาส5นะครับ แต่การหาของเปลี่ยนคลาส5เนี่ยจะมีความยากหน่อย เพราะเราก็ต้องไปหาของซื้อใบเปลี่ยน โดยใบเปลี่ยนคลาสบอกเลยว่าแพงมากนะครับ 1,888 มั้งถ้าจำไม่ผิด แต่ส่วนหลังจากที่เราเลเวล100เราสามารถมารับม้วนตำราเข้าสู่โลกนินจาเพิ่มเติมได้ แล้วก็ไต่ตรงนี้นะครับ มารับของรับเข้าไปรับเข้าไปรับเข้าไป จะเป็นแต้มฝึกฝนนะ สามารถมาทำการวิวัฒนาการอัปเกรดเพิ่มระดับเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ข้อดีของการเปลี่ยนคลาสเลยก็คือเราจะได้ชุดเลเวล100เกาะสมบัติป้องกันจากตรงนี้ชุดป้องกันน่ะก็กดไปนะครับ ไหนเราลองใช้งานดูหน่อยซินี่เลยครับเห็นไหมชุดมาแล้วเราก็ทำการสวมใส่ อีกอัน105ก็ปล่อยไว้ก่อนชุดก็ทำการสวมใส่ซึ่งเป็นชุดพัฒนา2ด้วยนะครับไม่ใช่ชุดแบบธรรมดาธรรมดาพื้นๆอันนั้นไม่ใช่นะพัฒนา2เราก็ไปทำการใส่ op โดยที่เราไม่ต้องทำการ craft หรือสร้างเลยแต่เราอาจจะต้องไปหาหินหน่อยเสียเวลาเล็กน้อยแต่หินบอกเลยมันหาไม่ได้ยากอยู่แล้วนะครับแล้วเรายังสามารถติดอาวุธเทพเปิดใช้งานจากตรงนี้เพิ่มความเก่งให้ตัวละครได้อีกแต่แต้มเดิน skill บางทีเราอาจจะไม่พอนะเราก็ต้องเลือกว่าเราจะใช้ skill ไหนก่อนโอ้แล้วแต้มลมปราณดูครับ <laughs> ปราณ100อ่ะเนี่ยกดเปิดใช้งานไปต้องมาเลือกอัพปราณอีกโจมตีโดนเป้าโจมตีเข้าเป้ากลับมาตรงนี้หน่อยสิดูแลจิตกดไปครับบวกเปอร์เซ็นต์เวล80กดไปกดไปกดไปเลเวล100ดูแลจิตต่อนะครับแล้วก็110 item ไม่พอเรียบร้อยแต่ถ้าเราจะเอาแค่เลเวล100อ่ะเราไม่จำเป็นต้องดูดวิญญาณตรงนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเราไปรับอาวุธเนี่ยมันจะมีอาวุธในช่วงเลเวล100ใช่ไหมอันนี้เขาใส่ op มาให้เรียบร้อยแต่ถ้าเราทำ op หรือทำวิญญาณเต็มเนี่ยก็จะได้เลเวลมากขึ้นแต่แน่นอนนะครับเราก็ต้องมีเลเวลที่สูงมากขึ้นด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเราเลยครับว่าเราจะจัดยังไงและเราก็ทำการชุบแข็งนะครับจากตรงนี้ ไปเองเข้าไปครับลองกดเข้าไปอีกไปเองนี่แหละของที่เราได้รับเพิ่มเติมก็กดไปอีกนะครับกดไปอีกคอนหมดคอนไม่พอเราต้องเปลี่ยน5ให้สำเร็จเพื่อที่ตัวละครจะได้พัฒนามากขึ้นแต่ในส่วนของของเนี่ยเราก็มากดรับเพิ่มนะครับก็มีของเยอะอยู่เหมือนกันนะใช้เข้าไปแฟชั่นกดคลิกใช้งาน damage อันศักดิ์สิทธิ์แปลงร่างแล้วก็หมวกนะครับเปิดใช้งานใช้เข้าไปโหลดเวล100นี่มีระบบอะไรเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบรรลุเซียนเสริมเกาะแต่ถ้าเราไม่มีของบอกเลยว่าก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับในการเล่นถึงแม้ว่าตัวละครจะเลเวล100ก็ตามแต่เพราะว่าในส่วนของยศวิถีแห่งจอมยุทธของเราเนี่ยก็ยังอยู่เท่าเดิมของพวกนี้มันต้องใช้เวลาในการเก็บและซื้อในทุกๆวันนะครับเพราะไม่ใช่ว่าเรามีแค่เลเวลอย่างเดียวเท่านั้นต้องมีพวกอุปกรณ์พวกชุดหรืออื่นๆเพิ่มเติมด้วยจังหวะนี้เลเวล100แล้วทำยังไงต่อ <laughs> ไม่มีของอ่ะเลเวล100ก็จริงนะแต่ของไม่มีโอ้ผมว่าอย่างนี้น่าจะงานยากนะครับต้องไปหาหินมาอีกต้องไปทำชุดมาอีกต้องตีบวกอีกงานยาวเลยไหนลองตี monster ดูหน่อยสิว่าตีไหวหรือเปล่านะครับ โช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  เอ้ย นี่อาวุธเลเวล10นะเนี่ย part นี้ก็พามาดูนะว่าเราสามารถกลายขึ้นสู่เลเวล100ได้แบบง่ายมากๆนะครับโดยที่ไม่ต้องเก็บเลเวลเลยจาก35เวล100ได้โดยคลิกเดียวส่วนที่เหลือเดี๋ยวเราค่อยมาพัฒนาตัวละครกันต่อแล้วกันนะครับสำหรับใน part นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ part หน้าขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมไปแล้วครับ